สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราอยู่ในโลกสมมุติ หมายถึงว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเราอยู่ในโลกสมมุติเนี่ย นะช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย แต่ครั้นี้เองนะครับหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็ต้องทำจิตเรานะครับให้มันพ้นไปจากสมมุติด้วยถ้าเราต้องการจะพ้นทุกข์นะหรือเราต้องการจะลดความทุกข์นะครับที่อยู่ในจิตใจเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้นะชีวิตเราเนี่ยให้หลงไปตามสมมุติเนี่ยเราจะทุกข์นะเพราะว่าความหลงเนี่ยมันเป็นอกุศล เพราะว่าความหลงเนี่ยนะมันจะมาในขณะที่เราขาดสติ เมื่อเราหลงยึดมั่นถือมั่นนะในตัวเราเองนะใน คนรอบตัวเราเองนะว่าเป็นตัวกูของกูเนี่ย ตอนนั้นแหละครับจะทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในโลกสมมุตินะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ตามสมมุตินะเช่น เรา เกิดมานะตั้งแต่เด็กก็ต้องเรียนหนังสือ นะก็ต้อง ไปหาความรู้นะหาทักษะนะต่างๆเข้าใส่ตัว ถ้าเติบโตขึ้นเราต้องไปประกอบนะอาชีพ นะต้องทำการงานนะบางคนก็สร้างครอบครัวนะก็มีคนรักนะมีคู่ครองแล้วก็มีบุตรหลานสืบต่อไป เขาเรียกว่าเราอยู่ในโลกสมมุตินะเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของโลกสมมุติเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ทำตามแบบเนี้ย นะฝืนอย่างเงี้ยมันก็จะดูแปลกไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในโลกสมมุตินะครับภายนอกของเราก็ต้องทำตามสมมุตินะเราต้องไปเรียนหนังสือนะต้องแต่งกายแบบนี้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ต้องมีมารยาทนะต่างๆมีกฎกติกาสร้างขึ้นมาแบบนี้ แปลว่าเราอยู่ในโลกสมมุติ นะเราต้องอยู่แบบสมมุติให้เป็นนะ ถ้าเราทำแตกต่างไปจากสมมุติเนี่ยมากเกินไป เขาจะบอกว่าเราเพี้ยนนะเช่นในวัยเด็กนะไม่เรียนหนังสือนะ พอมาถึงวัยทำการงานไม่ทำการงานนะครับใช้ชีวิตนะแบบผิดแผกจากชาวบ้านเขานะเช่นวันๆเล่นแต่เกมนะมีแต่กินกับนอน นะครับเสื้อผ้านะครับไม่ได้สวมใส่นะแบบมนุษย์มนาเขาสวมใส่กันอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าเราเพี้ยนนะเอ๊ะผิดปกติหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเป็นอยู่ของโลกสมมุติเนี่ยภายนอกเราก็ทำตามสมมุตินะให้มันเหมาะสมสวยงาม นะ แต่ว่าเรื่องของภายในจิตใจเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนาแต่ละคนให้สูงขึ้นเอง ว่าเราจะเข้าใจสมมุติและเราเข้าใจสิ่งที่เหนือสมมุติได้หรือเปล่า อย่างคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยจะสอนว่าโลกที่เราเกิดมาอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นโลกสมมุติเราอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่จิตของเราเนี่ยนะไม่ถึงภายในจิตก็คือหมายถึงภายในของเราเนี่ยต้องอยู่แบบเหนือสมมุติ คำว่าเหนือสมมุติก็คือให้เข้าใจว่าโลกสมมุติของเราเนี่ยอยู่ชั่วคราว อย่าไปยึดติดถือมั่นกับมันเยอะเกินไป ทำยังไงครับเราถึงทำให้จิตข้างในเราภายในเราเนี่ยอยู่เหนือสมมุติ ในขณะที่ภายนอกเนี่ยเราอยู่กับสมมุติได้ ก็ต้องทำให้จิตมันฉลาดต้องอบรมมันด้วย ปัญญา นะอบรมด้วยทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8เนี่ยให้มันเห็น อันนี้วิธีการเห็นเนี่ยมันไม่ใช่การคิดนะการเห็นก็คือพูดง่าย นะเห็นร่างกายจิตใจเราอะนะว่ามัน เปลี่ยนแปลง นะมันไม่สามารถหยุดนิ่งนะเหมือนเดิมได้นะตัวเราวันนี้กับตัวเราเมื่อวานเนี่ยนะมันก็คนละตัวกันนะแล้วพูดอย่างนี้คนอย่างงงคำว่าคนละตัวกันก็คือว่าไอ้ตัวตนเมื่อวานเนี่ยมันดับไปแล้วนะตัวตนในปัจจุบันวันนี้ก็เป็นตัวตนใหม่พรุ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวตนในขณะที่พูดเนี่ยมันก็ดับไปแล้วก็เกิดเป็นตัวตนใหม่ จิตมันเกิดแล้วก็ดับจิตมันเกิดแล้วก็ดับเนี่ยถ้าเกิดใครสามารถมองเห็นอย่างเงี้ยนะมองเห็นนะ หรือว่าถ้าเกิดใครยังมองไม่เห็นคิดตามเนี่ยก็จะเห็นว่า ก็แบบว่าอะไรครับเราอยู่มันชั่วคราวจริงๆนะตัวตนเมื่อวานก็ไม่เหมือนตัวตนวันนี้ตัวตนในวันนี้ก็ไม่เหมือนตัวตนในวันพรุ่งนี้ก็ไม่เหมือนตัวตนใน10ปี20ปีข้างหน้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะไปตามกฎธรรมชาติกฎธรรมดากฎไตรลักษณ์นะครับนี่แหละครับการทำให้จิตเราเนี่ยมันฉลาดเมื่อจิตเราฉลาดมันก็ไม่ยึดติดมันก็ไม่ยึดติดอดีตมากเกินไป นะมันก็ไม่คาดหวังอนาคตเยอะเกินไปอยู่ที่ปัจจุบันนะมันก็รู้ว่ามันอยู่กับสมมุตินะก็ปฏิบัติไปตามสมมุติภายนอก นะครับแต่ว่าจิตเนี่ยให้มันเหนือสมมุติความทุกข์ของเราก็จะลดน้อยถอยลงนั่นเองนะโดยเฉพาะนะไม่ใช่แค่การคิดนะแต่เป็นการฝึกจิตให้มันเห็นทำให้มันฉลาดด้วยปัญญา มันก็จะเข้าใจและอยู่เหนือโลกนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ